สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอุ่นใจใกล้หมอที่ Money Channel พบกับรายการของเราได้เป็นประจำเที่ยง 50 จนถึงบ่ายโมงนะครับ ติดตามรายการนี้แล้วท่านจะได้รับข้อมูลได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์ในการที่จะไปดูแลสุขภาพไปดูแลในเรื่องของการเอาชนะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่มาทำร้ายร่างกายมาทำร้ายสุขภาพของเราครับ ข้อมูลจากรายการนี้ก็จะมีประโยชน์อีกด้วยก็คือในแง่ที่ว่าจะทำให้ท่านเนี่ยไม่ตกเป็นเบี้ยล่างนะครับ เป็นฝ่ายที่จะลุกคืบหน้าเอาชนะซะด้วยซ้ำไป เพราะว่าเดี๋ยวนี้วิทยาการทางการแพทย์นวัตกรรมทางการแพทย์มีหลายอย่างรวมทั้งมีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญชำนาญงานในแต่ละโรคเฉพาะทางเนี่ยนะครับ ซึ่งก็จะช่วยให้เราเนี่ยอุ่นใจมากยิ่งขึ้นในการที่ไปเจอโรคภัยไข้เจ็บอะไรขึ้นมา เอาแค่โรคตับอย่างเดียวเนี่ยนะครับ มีหลายอย่างเลยที่มารุมมาตุ้มอยู่ในที่ตับ แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะเป็นตับแข็งตับอักเสบหรือว่ามะเร็งตับ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นได้ยินชื่อแล้วก็อาจจะถึงกับขนหัวลุกก็เป็นไปได้เลยนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านคงจะมีข้อมูลมาบ้างแล้วว่าใครที่เป็นเนี่ยก็โอ้โหทรุดโทรมอย่างรวดเร็วอะไรประมาณอย่างนั้นเลย ทั้งๆที่ไม่รู้ตัวมาก่อน อย่างที่เราได้รับเกียรติจาก ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยวัฒน์ โกมลมิศร์อายุรแพทย์ศูนย์โรคตับและการเปลี่ยนตับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนี่ยนะครับ ท่านได้มาให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมมาตอนหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้อาจารย์หมอปิยวัฒน์เนี่ยก็ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมที่จะมาแนะนำให้ท่านได้รู้จักได้รับรู้ด้วย อ้วนลงพุงไม่ดีนะครับ ไขมันพอกตับเป็นยังไง จะต้องดูแลจะต้องหาทางแก้บำบัดแก้ไขยังไง เดี๋ยวไปติดตามได้จากอุ่นใจใกล้หมอครับ
ที่ปัญหาของโรคตับส่วนใหญ่นี่คือเรามักจะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคตับ
ครับ
ต่อให้เป็นตับอักเสบเรื้อรัง ตับอักเสบเรื้อรังเนี่ยจะคล้ายๆกับสนิมกัดกร่อนตับไปเรื่อยๆ
อืมอืม
เจ้าตัวไม่รู้ไม่มีอาการ
อืม
จะรู้ได้อย่างเดียวนะครับ
ครับ
เดินเข้าโรงพยาบาลบอกหมอ
อืม
ผมอยากจะตรวจค่าการทำงานตับ อยากจะตรวจไวรัส
อืม
B ไวรัส
อืม
C
ครับ
ถึงตรงนั้นเนี่ยจะตอบได้เลยว่ามีไม่มี
อืม
เพราะโรคเหล่านี้เดี๋ยวนี้เรามียารักษาหายขาดได้นะครับ
อืม
คนที่ดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆก็เตรียมตัวไว้ได้ว่า
ครับ
ดื่มเยอะดื่มนานมีสิทธิ์โดยเฉพาะผู้หญิงถ้าดื่มเยอะนะครับตับแข็งได้ง่าย
ครับ ง่ายกว่าผู้ชาย
ใช่ครับ
ฮะ
อันนี้จะต้องไปตรวจ
ครับ
ตรวจแล้วต้องถามหมอว่าตับไปถึงไหนแล้ว
อืม
นะครับ ยังไงผมก็ไม่แนะนำให้ดื่มแอลกอฮอล์เยอะ
ครับ
ดื่มเข้าสังคมเนี่ยได้แต่ที่ดีคืออย่าดื่ม
ครับ
นะครับเป็นอย่างนั้น เรื่องความอ้วน อ้วนลงพุงน้ำหนักเกินเบาหวานเนี่ยเป็นสาเหตุซึ่งเมื่อก่อนเราคิดว่าไขมันตับไม่น่ากลัวปัจจุบันเราทราบแล้วว่าไขมันตับทำให้ตับแข็ง
ครับ ครับ ฮะ อืม
ทำให้เป็นมะเร็งตับได้
ครับครับ
คนในยุคปัจจุบันอ้วนขึ้นนะครับคนไทยคนเอเชียคนยุโรป
ครับครับ ฮะ ครับ
เรามักจะลดน้ำหนักกันด้วยการไป บอกว่าลดไขมัน
อืม
เพราะอ้วนก็อ้วนไขมันแต่จริงๆแล้วผิดพลาดนะครับ
ครับ อืม
จริงๆแล้วเกิดจากการเรามีพฤติกรรมที่ผิดกินแป้งกินคาร์โบไฮเดรตกินของหวานเยอะ
อืม อืม ครับ
ตามมาด้วยเบาหวานน้ำตาลสูงอ้วนไขมันเกินนะครับ
อาจารย์แล้วในกรณีที่สมมุติว่าแป้งก็ทานน้อยบริโภคพอประมาณอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
แต่มันมีปัญหาภายในอย่างเช่นในกระบวนการเผาผลาญเมตาบอลิซึมเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ไอ้ตรงนี้เนี่ยเราจะตรวจเช็คควบคู่ไปด้วยดีไหมหรือยังไง
ที่ดีที่สุดเนี่ยครับไงทุกคนถ้ากลัวโรคตับถ้าคิดถึงเนี่ยอยากให้ไปเช็คโรคตับซะเช็คเบาหวานเช็คน้ำตาลในเลือดเช็คค่าการทำงานตับ
ฮะ ครับ ก็คือเจาะเลือดตรวจ
ต้องตรวจนะครับ
ถูกไหมครับ
แล้วก็อย่าไปนั่งคิดว่า ยังไงฉันก็เป็นฉันเป็นเบาหวานฉันแก้ไม่ได้อันนั้นไม่
ครับ ครับ
ปัจจุบันถ้ารู้จักวิธี
อืม
นะครับถ้ารู้จักการทานอาหารที่เหมาะสม และต้องรู้จักการออกกำลังกาย
อืม
นะครับเพิ่มการเผาผลาญ
ครับ ครับ
ลดการทานบางอย่างอันนั้นจะเหมาะสมแล้วในที่สุดก็โรคตับก็ดีขึ้นได้
อืม ครับ ครับ ท่านผู้ชมที่ได้ติดตามฟังอาจารย์หมอปิยวัฒน์ถ่ายทอดข้อมูลเรื่องตับอักเสบตับ แข็งไขมันพอกตับ รวมทั้งน้ำหนักเกินเนี่ยนะครับหากไปเจอใครที่รู้จักเข้าข่ายอย่างนี้นะครับ ต้องแนะนำครับต้องรีบบอกเลยว่าหยุดต้องหยุดให้ได้นะครับเพราะว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยปล่อยไว้ยิ่งนานเท่าไหร่ก็ยิ่งมีพิษมีภัยรุนแรงหนักขึ้นกว่าเดิมทุกทีเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ อาจารย์ปิยวัฒน์ท่านบอกแล้วว่าหยุดได้ครับ เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งช่วงต่อไปจะมาติดตามกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของตับทั้งหลายเนี่ยนะครับรวมทั้งการเปลี่ยนตับก็ทำได้แล้วเดี๋ยวไปติดตามจากอาจารย์หมอปิยวัฒน์ได้ต่อช่วงนี้พักสักครู่ครับ
อ่านได้อ่านดีเข้าใจง่ายได้สาระหลากหลาย ให้ประโยชน์จริงจัง ทั้งกับผู้อ่านและคนใกล้ตัว อ่านนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอ ฉบับเดียวรู้เฟื่องเรื่องวิทยาการก้าวหน้าที่นำมาสยบฤทธิพิษภัยสารพัดโรคร้าย ตัวการบ่อนทำลายชีวิตและสุขภาพ อุ่นใจใกล้หมอไม่วางจำหน่าย จัดส่งให้สมาชิกเท่านั้น ติดต่อ 092 874 4503
คุณกำลังตามหาดีเจเหล่านี้อยู่หรือเปล่า
Fill my heart with song and let me
พบกับพวกเขาเหล่านี้ พร้อมกิจกรรมหลากหลาย รางวัลดีๆ ทุกเสาร์อาทิตย์ได้ที่ Love Weekend 104.5 สถานีเพลงเพราะที่สุดให้คนฟังมีความสุขที่สุด
ขอความรู้อาจารย์อีกนิดหนึ่งครับคนที่จะต้องถึงกับเปลี่ยนตับเนี่ยเขาจะต้องเป็นอยู่ในขั้นไหน
ครับ ครับ ถ้าเอาง่ายๆเนี่ยครับคนที่เป็นตับแข็งระยะท้าย
ฮะ ครับ
ถ้าสังเกตว่าตัวเองบวม ตับแข็งแล้วจนกระทั่งตาเหลืองชัดมีน้ำในท้อง
อืม อืม
ตับแข็งจนกระทั่งเกิดการติดเชื้อในช่องท้อง
อืม
เกิดอาการซึมสับสน
ครับ
ต่างๆกลุ่มนี้ควรจะเปลี่ยน
อืม
กลุ่มที่2คือคนไข้ที่เป็นตับวายแบบเฉียบพลัน
อืม
ไปทานยาอะไรก็ตามมาแล้วตับวายสมุนไพรอาหารเสริมยาของแพทย์อะไรก็ตาม
อืม
นะครับ ติดเชื้อไวรัสต่างๆและตับวายเฉียบพลันนี้ก็เปลี่ยนถ้าเป็นแล้วถ้าเราเปลี่ยนตับเนี่ยเราเหมือนกับ ยกทั้งระเบิดเวลาทิ้งไปเลย
ครับ
ทั้งตับแข็งก็หายมะเร็งตับมะเร็งที่จะเกิดภายหน้าก็หายแต่คนบางคนเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตับ
อืม ครับครับ อืม
เขาก็เริ่มด้วยการพิจารณาว่าควรจะตัดตับกลีบนั้นทิ้งไปไหม
อืม
ก็ตับเรานี้งอกได้
ครับ
นะครับตัดทิ้งไปก็งอกกลับมาคืนนะครับ
ครับ ฮะ
ถ้ามันเกิดขึ้นมาใหม่พิจารณาทำอะไรต่ออีกวิธีการหนึ่งเนี่ยเราใช้เผาก้อนใช้ความร้อนนะครับเอาเข็มเล็กๆจิ้มเข้าไปที่ก้อน
อืม
ปล่อยคลื่นเสียงคลื่นไมโครเวฟทำให้เกิดความร้อนเป็นวงๆไปรอบๆเข็ม
อืม อืมไปสลาย ฮะฮะฮะ ครับ
ก็เท่าเทียมกับการผ่าตัด
อืม
คือมะเร็งตรงนั้นก็จะสลายตัวไป
ครับ
นะครับอันนั้นก็อีกวิธีหนึ่ง แต่จุดที่อะไรจะมากกว่านั้นถ้าเป็นมะเร็งที่กระจายหรือก้อนใหญ่กว่านั้นมากกว่านั้นนะครับสิ่งที่จะทำได้เราก็ยังมีวิธีการอื่นเช่น
ครับ อืม
เราเคยได้ยินคำว่าสวนหัวใจ
ครับ
เราก็สามารถใส่สายสวนไปที่เนื้อตับ
อืม
ที่เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงก้อนมะเร็งอันนั้นได้
ครับ
อุดเลือดที่ไปเลี้ยงให้ยาเคมีเข้าไปเฉพาะก้อนตำแหน่งตรงนั้นได้เหมือนกัน
ครับ ก็ได้เหมือนกัน
นะครับ
ตับนี่ก็เป็นอวัยวะที่แปลกนะครับเพราะว่า จะไม่มีเส้นประสาทอยู่ข้างใน เวลาที่เกิดอาการอะไรขึ้นมาเนี่ย ไม่มีบอกครับไม่เจ็บไม่ปวดไม่แสดงให้รู้ ต่อรู้ขึ้นมาเมื่อไหร่ก็คือไปไกลแล้วนะครับยกเว้นแต่เฉพาะในตรงส่วนของเยื่อหุ้มตับก็จะมีเส้นประสาทเพราะฉะนั้นเวลาที่มีไขมันไปแทรกอยู่ในตับเนี่ยนะครับก็อาจจะเกิดอาการอย่างเช่นท้องอืดท้องเฟ้อขึ้นมาแน่นท้อง แต่ว่าตรงนั้นไม่เจ็บปวดก็เลยคิดว่าเป็นโรคกระเพาะไปหลงเสียเวลารักษาโรคกระเพาะกันครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องยึด คำแนะนำของอาจารย์หมอปิยวัฒน์เอาไว้นะครับว่าทางที่ดีคือต้องหมั่นสังเกต มีอาการเล็กๆน้อยๆอะไรก็แล้วแต่ อย่าวางใจอย่าไปคาดคะเนเองไปพบคุณหมอที่เชี่ยวชาญชำนาญการดีกว่านะครับเพราะว่าเรื่องของตับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตับอักเสบเป็นตับแข็งหรือมะเร็งตับเนี่ย เดี๋ยวนี้วิทยาการก้าวหน้าทางการแพทย์รวมทั้งคุณหมอเนี่ยนะครับสามารถเอาชนะได้นะครับแต่ว่าเงื่อนไขก็คือต้องไม่ปล่อยทิ้งไว้นานนะครับรีบไปรีบสังเกตหรือไม่ก็ทางที่ดีป้องกันด้วยวิธีป้องกันก็มีอีกเช่นกัน วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยวัฒน์ โกมลมิศร์นะครับที่ ได้กรุณาให้เกียรติมาถ่ายทอดข้อมูลอันเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมที่ ติดตามรายการอุ่นใจใกล้หมอ Money Channel ในวันนี้ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมด้วยที่ติดตามและอย่าลืมนะครับถ้าหากว่าได้ข้อมูลไปแล้วไปเจอใครที่เข้าข่ายอาการนี้ให้คำแนะนำไปในเบื้องต้นได้เลยเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับตัวผู้ที่อาจจะเป็นโรคตับในอนาคตนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วต้องลาไปก่อนอย่าลืมติดตามอุ่นใจใกล้หมอในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ